คุณเองคิดว่าไงครับว่าบางคนบอกว่า33เนี่ย ลูกเมียน้อย ถามตรงเลย
ก็ถามว่าบางทีก็อาจจะแอบน้อยใจนิดๆนะครับ แต่ผมบอกว่าคุณยังไม่ได้เสพ ถ้าคุณได้เสพมันคุณจะหลงรัก ผมก็ได้เคยไปขับ 32 ขับ 34 มาถามว่าดีไหมรถสกายไลน์ดีทุกรุ่น แต่อยู่ที่ว่าเราชอบเขาใน look ไหนมากกว่านะครับ คือส่วนตัวเองเนี่ยนะครับตัวสูงนะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ 33 เองเนี่ยภายในค่อนข้างกว้าง กว้างสุดในรุ่นไม่ว่าจะเป็น 32 เอง 34 เองนะครับ แล้วสามารถพาครอบครัวไปได้นะครับ ภรรยานั่งได้ลูกนั่งได้ รถสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ปกติหมด การ tailoring ต่างๆเนี่ยรถ 33 เองเนี่ยจะมีความยาว ยาวกว่ารุ่น 32 และรุ่น 34 นะครับ tailoring ต่างๆ ช่วงความเร็วสูงๆเนี่ยจะค่อนข้างนิ่ง คันนี้ผมเคยขับ top speed สูงสุดเนี่ยนะครับ แต่ก็ยังไม่สุดนะครับ 320 บวก สบายๆ คือสามารถควบคุมรถโดยที่ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น
เหล่าอสูรกายก็อดซิลล่าที่มารวมตัวอยู่ในเสื้อของเลสแวร์หากใครสนใจสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจเลสแวร์
ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเอ็มครับ R33 เป็นลูก 400R ก็พยายามเก็บรายละเอียดให้เป็น
คืออะไร
400R ได้เกือบหมดครับผมครับ แต่ก็ไม่ได้หมด 100% นะครับ เพราะว่าของบางอย่างหาไม่ได้แล้ว ภายนอกเนี่ยนะครับก็จะเป็นชุด part ก็มีกันชนหน้ากันชนหลัง skirt ข้างนะครับชายประตู ตัวปีกตัวหางหลังนะครับ แล้วก็ตัวปีกหางหลังที่เป็น Nismo นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของตัว 400R แล้วก็จะมีจมูกกันชนหน้า Nismo ก็พยายามหาเก็บรายละเอียดของตัว Nismo ที่เป็นตัว 400R ให้เยอะที่สุด ล้อก่อนหน้านี้ใส่ตัว Nismo LM GT1 เป็นสเปค 10 นิ้วของ 400R แต่เราก็ใส่ปุ๊บเราก็ได้ look หนึ่งจนเราอิ่มตัวแล้ว เราก็อยากจะเปลี่ยน look ใหม่ออกเป็นแนว racing บ้าง ในเมื่อเราทำเครื่องเป็น racing แล้ว ก็เลยหาแรงบันดาลใจใหม่ ก็เลยหาได้ล้อ Nismo ตัว BBS LM F1 ตัวนี้เป็นสีเดิมกว้าง 10 นิ้ว ที่ปัจจุบันหาค่อนข้างยากแล้ว คิ้วล้อโป่งล้อตัวชุดนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะหายากอีกตัวหนึ่งจะเป็นของ 400R นะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่มีแล้ว ตัวนี้ก็จะมีโป่งหน้าหลังเลยครับ ของบางอย่างต้องรอจากการประมูลจาก Yahoo Japan เพราะว่าอาจจะเป็นตัว reuse ออกมา หรือเป็น old stock อะไรพวกนี้ครับ ก็ต้องคอยดูคอยหาเรื่อยๆนะครับ ของบางอย่างก็คืออาจจะต้องแบบล้มช้างเอางาเพื่อของชิ้นเดียว ปัจจุบันชุด part 400R เนี่ยก็หายากแล้วทั้งคัน แล้วก็โป่งล้อเนี่ยก็บอกได้ว่าบางคนใส่ชุด part แต่ไม่มีโป่งล้อ เพราะว่าหาไม่ได้นะครับ
เห็นว่าก็เฉียดพันม้า
ประมาณ 900 เพราะว่าจริงๆแล้วสเปคคือสเปคพันแหละ แต่พี่ทูลเขาขอว่าแค่นี้ก็พอแล้ว คันนี้เนี่ยก็มีใช้ลูก CP นะครับ 87 ก้านแมนเล่นะครับ ข้อเดิมครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องโตเม่ แคมโตเม่ มีเปลี่ยนเป็นวาล์วเปลี่ยนวาล์วใหญ่ แล้วก็หัวฉีด 1,600 ซีซี intake เนี่ยเป็นของ GReddy นะครับผม GReddy ตัวใหม่ที่เป็น 6 ลิ้น เทอร์โบเป็น Precision นะครับผม 6870 ชุดถ้อยเสียเนี่ยก็เป็นไทเททั้งเส้น 4 นิ้ว โช้คเองก็เราก็ใส่เป็นของ Öhlins DFV นะครับ ทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมด ระบบช่วงล่างเราก็มีการเปลี่ยนเป็นของ Nismo คือพยายามให้รถมันสมบูรณ์ได้มากที่สุด เพราะว่าด้วยอายุรถมันเก่าแล้วนะครับ เราก็มีการทำ restore มาก่อนหน้านี้ ให้มันกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ณ ปัจจุบันเองเนี่ยนะครับอะไหล่ Skyline ทุกรุ่นนะครับเริ่มหายากและราคามูลค่าค่อนข้างสูง แต่ถ้าเราหลงรักมันเราจะมองว่ามันไม่แพงนะครับ เพราะว่ามันทุกอย่างมันเป็นกลไกตามระยะเวลาที่มันหมดสภาพไปเสื่อมไปแตกหักไปของมันก็เลยมีมูลค่าสูงขึ้นนะครับ ถ้าคิดว่าหลงไหลใน Skyline รีบซื้อนะครับผมครับ อีกหน่อยอนาคตราคาสูงขึ้นกว่านี้แน่นอนครับ ภายในคันนี้เองเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ผมใส่เป็นเบาะ Nismo ตัว 400R ที่เป็นโลโก้เก่า พอดีอย่างที่บอกว่าเราทำเป็นตัว 400R ใน step ที่เราคิดว่าเราหาของเพิ่มเติมจากนี้ไม่ได้แล้ว
ครับ
เราถึงจุดอิ่มตัว เราก็เลยเปลี่ยนคอนเซปต์ว่าจะอยากทำเป็น racing ก็เลยนำล้อ BBS LM ชุดนี้มาใส่ แล้วก็เบาะก็ได้ตัว Nismo ตัว GT 500 ตัวเป็นหลังแข็งนะครับผมครับ เป็นผ้า Alcantara ทั้งตัว มีปักโลโก้ Nismo มา เอามาใส่ รวมถึงเบาะฝั่งซ้ายเองก็เป็น Nismo โลโก้ใหม่ เพื่อให้เข้าคอนเซปต์พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยตูดตัดที่อยู่ในตัวรถแข่ง GT นะครับ จะเป็นพวงมาลัยเล็กครับผม หัวเกียร์ก็จะเป็นหัวเกียร์ Nismo ไทเทนะครับที่หาค่อนข้างยาก เรือนไมล์ Nismo สีขาว เกจวัด Nismo สีขาวนะครับ เกจวัดเป็น Defi AI นะครับ ครบเซต 6 ตัวรวมถึงวัดรอบด้วย แล้วก็จะมีวิทยุเดิมที่เป็น CD ก็อันนี้ก็คือเราพยายามทำให้เป็น look เดิมที่ดูคลาสสิก ผมว่ามันคลาสสิกสุด วิทยุก็เป็น CD รุ่นตรงรุ่นของ R33 ผมว่า performance เองเนี่ยนะครับ คือ R33 เองเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่า R34 เพราะว่า R33 เองเนี่ยจะเป็นรุ่นแรกที่นำไปพัฒนาเป็น R34 ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเองทุกอย่างปีกนกแพหน้าแพหลัง 34 ใช้กับ R33 ได้หมดนะครับ ถ้าได้ลองสัมผัส GTR นะครับ แล้วเราจะหลงรักมัน Skyline ที่เป็น BCNR หรือ GTR แท้เนี่ยนะครับ ระบบ Atenza ขับ 4 แต่ไม่ full time อย่างล่าสุดเองเนี่ยมีน้องอยู่คนหนึ่งสนใจ Skyline R33 ผมก็บอกว่าถ้าอยากจะสัมผัส Skyline จริง ต้องหารถที่สมบูรณ์ และดูรถที่สมบูรณ์เป็นต้นแบบ เพื่อที่จะได้มีข้อเปรียบเทียบในการหารถนะครับ เสร็จปุ๊บผมก็บอกว่าถ้างั้นน่ะมาลองรถพี่ได้ เดี๋ยวพี่พาไปลอง ระบบอัจฉริยะของเขาเป็นแบบไหนนะครับ ก็คันนี้ผมเคยพาน้องเขานั่งที่ออกตัวที่ 7,000 รอบ น้องเขาประทับใจมาก ออกตัวชุดออกตัวโดยที่ไม่มีแถเลยแม้แต่นิดเดียว ตรงๆ 3 เกียร์ น้องเขา happy จนวันนี้เขาก็ได้ซื้อ Skyline R33 เป็นที่เรียบร้อย ถึงบอกว่ารถ Skyline เนี่ยต้องสมบูรณ์คำว่าสมบูรณ์ของเขาเนี่ยคือเขามีความฉลาดในเรื่องระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Atenza บอกเลยว่าเป็นระบบที่ฉลาดมาก จะทำงานต่อเมื่อล้อมีการฟรีทิ้งปุ๊บระบบจะมีการส่งถ่ายกำลังไปที่ล้อหน้า ตามอัตราส่วนที่เขาส่งข้อมูลไปที่กล่องนะครับล้อหยุดการฟรีทิ้งเมื่อไหร่ ระบบ Atenza จะถูกตัดกลับมาเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อเหมือนปกตินะครับอันนี้คือระบบที่ฉลาดของ Skyline นะครับแต่รถบางคันเองระบบขับ 4 ใช้การไม่ได้ ก็เลยมีการที่ขับและไม่ happy แรงม้าสูงๆก็ไม่สามารถควบคุมมาได้ ผมบอกว่าถ้าอย่างเงี้ย 900 ม้าเนี่ยผมบอกว่าควบคุมได้สบายมาก ออกตัว 7,000 รอบ 8,000 รอบ ไม่มีเป๋ขับสบาย ด้วยความเร็วสูงๆปุ๊บล้อเขาเองอ่ะก็จะมีการส่งถ่ายกำลังไปที่ล้อหน้า เพื่อที่ให้ล้อหน้าสัมผัสพื้นไม่ให้หน้าลอยนะครับ การ control รถเองก็จะนิ่งขึ้นนะครับในความเร็วสูง ถึงบอกว่าอันนี้แหละคือความฉลาดของ Skyline GTR นะครับ